ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีนครหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แถลงข่าวการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อชุมชน ในเขตเทศบาลนครหัวหิน ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายและสร้างความสามัคคีในพื้นที่ ภายในงานก็มีผู้บริหารเทศบาลนครหัวหินร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียง การจัดการแข่งขันครั้งนี้เทศบาลนครหัวหิน ร่วมกับสมาคมกีฬาหัวหิน จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนในเขตเทศบาลได้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชน และสืบสานกีฬาเซปักตะกร้อ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติ โดยมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด 18 ทีม จากชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลนครหัวหิน กำหนดให้มีการแข่งขันกัน 2 วัน กิจกรรมครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลนครหัวหิน และสมาคมกีฬาหัวหิน ผลักดันให้กีฬาเป็นเครื่องมือสร้างสุขภาพที่ดี และความสามัคคีในสังคมอย่างยั่งยืน ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศ อักษรวิทย์